ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็จะพามาเปิดราคางัวนะครับมื้อนี้ก็จะมีงัวแม่หนึ่งนะครับผมกับงัวแม่ลูกนะครับผมเอ้เดี๋ยวเฮาเบิ่งงัวโค้งนะก่อนนะครับนี่ งัวแม่ลูกผสมเลนี่นะครับผมนี่ ครับ ลำตัวดีๆยาวๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม แม่เล่นี่ลูกผสมเล่นี่เปิดราคาไว้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับผมราคาก็คุยกันได้นะครับผมนี่ นี่แม่แม่เล่นะครับผมส่วนแม่ลูกนะครับนี่ ลูกตัวผู้นะครับเกิดวันลอยกระทงนะครับผม นี่ลูกตัวผู้เกิดวันลอยกระทงนะครับพ่อแม่พี่น้องกับแม่อ้วนๆนะครับแม่ แม่อ้วนๆนะครับ แม่อ้วนหนาสูงใหญ่เนื้อดีนะครับผมนี่ โครงสร้างดีนะครับนี่ลูกเขานะครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกนี่เม็ดสีแดงเข้มเลยนะครับ นี่ นี่ลูกตัวผู้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกตัวผู้ ลำตัวดีโครงสร้างสูงนะครับ เกิดวันลอยกระทงเนาะ โอ้เม็ดสีเข้มดีครับอีดีครับพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ แม่เขาอ้วนใหญ่ครับครับ ความสูงแม่ก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับที่เขาคิดว่าน่าจะ น่าจะมอมอร้อยห้าสิบห้าอยู่นะครับแต่ว่าร้อยห้าสิบนี่ได้แท้พ่อแม่พี่น้อง นะครับส่วนงัวเหล่แม่นี่ก็ความสูงก็อยู่ประมาณ อืมร้อยสี่สิบบวกนะครับ ก็มอมอร้อยสี่สิบห้าอยู่นะครับคิดว่านะ คร่าวๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ แม่ลูกนี่แม่ลูกนี่ก็เปิดไว้สองหมื่นหกพันห้า ร้อยบาทนะครับผมสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทแม่เล่นี่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ อันนี้ก็ได้ได้เป็นแม่ลูกนะครับแล้วก็ได้อ้วนได้เนื้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ส่วนแม่เล่นี่ก็เอ่อเอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับหรือจะเอาไปคุ้นก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ เพิ่งจัดมาใหม่ๆเลยนะครับผม เอ้สวยๆสวยๆสวยๆครับพ่อแม่พี่น้อง ใครสนใจแม่ลูกนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทแม่เล่นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าว่าสนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม แม่ลูกดำนะครับกับแม่เล่นะครับนี่ เพื่อโทรมาถามจะได้บอกถึงนะครับ นี่โครงสร้างใหญ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่แล้วอ้วนหนานะครับ เหลี่ยมโตดีปานยังครับแม่ดำนี่ครับ ส่วนอีเล่นี่ก็ ลำโตดีครับหนายาวดีนะครับเป็นแม่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงได้นะครับไปเอาไว้คุ้นนะครับก็ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกก็ สีดีนะครับตัวนี้ นี่ นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับแม่เล่ส่วนแม่ลูกนี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อโตก็ มองเป็นโค้งใหญ่กันนะครับแต่ตัวนี้สูงกว่านะครับ แม่เล่ก็น่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเทียบกับตัวดำเพราะว่าตัวดำสูงมากนะครับ จะพาดูแม่ลูกคู่นี้ครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับนี่สวยมากครับ เม็ดสีเข้มๆนะครับดูบั้นท้ายครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับผม แม่ของเขาไอ้ลูกเขาตายนะครับผม ลูกเขาตายนะครับก็เลย เห็นนมคัดนะครับลูกไม่ได้กิน ไม่ได้รีดนมนะครับนมเลยคัดนะครับเพราะว่าลูกเขาเสียนะครับผม อันนี้เป็นลูกเขานะครับ แต่ว่าน้องเขาตายแล้วนะครับเป็นสัตว์แล้วนะครับเป็นสัตว์เมื่อวาน นะครับตัวนี้คู่นี้ หกหมื่น บาทนะครับคู่นี้ หกหมื่น บาท ใครสนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับคู่นี้ หกหมื่น บาทนะครับ ก็กลายเป็นอันนี้ก็ถ้าว่าไม่เอาไปผสมใหม่ก็เป็นวัวเนื้อได้สบายๆนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเอาไปเนื้อก็ได้จะเอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับเพราะว่าดูเม็ดสีครับเม็ดมะขามเข้มแดงแป๊ดเลยนะครับผม นี่ไปได้ทั้งเนื้อได้ทั้งเลี้ยงนะครับตัวนี้ตัวนี้ตะหนอกใหญ่ดีนะพ่อแม่พี่น้อง ตะหนอกกลมดีนะครับแต่ตอนนี้เขากลมเดี๋ยว เดี๋ยวพยายามไล่ให้ดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็ดคอดิลูกเร็ว เช็ดคอเร็ว แม่บังนะครับเดี๋ยวรอไล่ไล่ลูกให้ดูเฮ้ยไปไปไปด้วยไป ไปไปไปกลับไปเร็ว ดูดูเนื้อก้นครับ <coughs> มา ตะหนอกตะหนอกแล้วโชว์ตะหนอกดิ เอ้ครับตะหนอกใหญ่ดีนะครับนี่ แผ่นหลังโอ้เปมากนะครับ เปสุดยอดเลยครับ ขออภัยในความเบ้าลาวตกไทยนะครับ แต่น้อยมาแล้วนะครับ มาเนาะมาโอ้ บักกระทงนะครับอันนี้บักกระทง <laughs> บักลอยบักกระทงนะครับจะเรียกอะไรก็ได้ครับน้อง น้องเกิดวันลอยกระทงนะครับนี่ นี่แม่เขานะครับดู ดูแม่ ดูลูกนะครับแดงแป๊ดแล้วดูแม่ <laughs> ต่างกันเลยกันครับแม่หน้าแดนหางดอกนะครับ <laughs> กีบเท้าก็มีขาวๆอยู่นะครับนี่นี่แล้วดูลูกนะครับ นี่ ปกติเลยนะครับ <laughs> หางก็ไม่ดอกนะลูก นี่ดูครับ นี่เป็นลูกเอ่อ ยู เอ็น เป็นลูกบาร์มันเลือดร้อยผสมเทียมนะครับพ่อของเขาเป็น ยู เอ็น ยู เอ็น อะไรนี่แหละครับ เป็นแบรนด์ บาร์มันเลือดร้อย ยู เอ็น นะครับผม จำชื่อไม่ได้นะแต่มีใบผสมนะครับ พ่อพ่อตัวน้อยเนี่ยมีใบผสมนะนี่แม่เขา นี่ คู่นั้นคู่แม่ลูกใหญ่นะครับ หกหมื่น บาทนะครับผม ส่วนคู่แม่ลูกนี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนแม่เล่นี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ราคาต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ วัวอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวจะหาของถูกๆสวยๆมาลงให้ผู้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับผม สวัสดีครับ